การละเล่นไทยในแต่ละภาคไม่เพียงสะท้อนวัฒนธรรมและวิถีชีวิตแต่ยังเชื่อมโยงกับนาฏศิลป์ไทยที่งดงามการอนุรักษ์จึงเป็นการสืบทอดภูมิปัญญาที่มีคุณค่าให้คงอยู่ต่อไป แต่ละภาคไม่เพียงสะท้อนวัฒนธรรมและวิถีชีวิตแต่ยังเชื่อมโยงกับนาฏศิลป์ไทยที่งดงามการอนุรักษ์จึงเป็นการสืบทอดภูมิปัญญาที่มีคุณค่าให้คงอยู่ต่อไปเช่นการฟ้อนเล็บ ลาวกระทบไม้เป็นการละเล่นที่ใช้จังหวะเพลงพื้นบ้านเป็นตัวกำหนดเชื่อมโยงกับนาฏศิลป์ไทยที่ใช้จังหวะเพลงประกอบการร่ายรำการจัดกิจกรรมนี้ช่วยให้เด็กเข้าใจจังหวะและการทำงานร่วมกัน ในภาคอีสานเซิ้งบั้งไฟเป็นการละเล่นที่สะท้อนความเชื่อและวัฒนธรรมการบูชาผีฟ้าโดยจังหวะเซิ้งที่สนุกสนานสามารถเชื่อมโยงเข้ากับการแสดงหมอลำได้การใช้เพลงพื้นบ้านในกิจกรรมช่วยสร้างบรรยากาศความสนุกและภูมิปัญญาท้องถิ่น รองเงงเป็นการละเล่นที่มีจังหวะและการเคลื่อนไหวแบบกลุ่มคล้ายกับการเต้นรำพื้นบ้านสากลส่วนโนราเป็นการแสดงที่ถ่ายทอดอารมณ์ผ่านท่วงท่าและบทเพลงการจัดการแสดงที่ผสมรองเงงและโนราจะช่วยสร้างความสนใจให้เยาวชน การจัดกิจกรรมในชุมชนเช่นการละเล่นปิดตาตีหม้อหรือการแสดงรำวงพื้นบ้านช่วยเชื่อมโยงคนในชุมชนและสร้างความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมของตนเอง การใช้เทคโนโลยีเช่นสื่อ AR หรือการสร้างเกมดิจิทัลสามารถดึงความสนใจของเด็กๆให้เรียนรู้วัฒนธรรมไทยได้อย่างสนุกสนาน การละเล่นไทยไม่เพียงสะท้อนวิถีชีวิตของคนในอดีตแต่ยังสร้างความสัมพันธ์และแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่การอนุรักษ์ด้วยนาฏศิลป์ไทยช่วยส่งต่อภูมิปัญญาที่งดงามนี้สู่อนาคต จัดการแสดงที่นำการละเล่นมาประยุกต์เข้ากับการรำไทยเพื่อสร้างความสนใจและอนุรักษ์ภูมิปัญญา การละเล่นไทยเป็นสะพานเชื่อมวัฒนธรรมที่ส่งต่อคุณค่าจากรุ่นสู่รุ่นผ่านความงดงามของนาฏศิลป์